แรปเปอร์สาวอเมริกางดด่าลิซ่าค่ะหลังโดนทัวร์ลงจนต้องปิดแอคเคาท์หนี พูดชื่อขึ้นมานะคะใครๆเนี่ยก็ยังคงจำกิตติศัพท์ของเธอได้ดีสำหรับ AzealiaBanks แรปเปอร์สาวผิวสีชาวอเมริกาที่มักจะออกมาปากแจ๋วไม่เข้าท่าในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาจนเธอเนี่ยถูกยกฉายาให้เป็นดาวเพจปากแจ๋วเลยล่ะค่ะและก็ขึ้นชื่อว่าวีรกรรมของเธอเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกองจนต้องยืมนิ้วเพื่อนมานับกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมที่เธอเนี่ยเริ่มโพสต์กล่าวหาว่านักร้องหนุ่มเซนมาลิกได้ก๊อปปี้มิวสิกวิดีโอของเธอจนเรื่องราวเนี่ยมันบานปลายไปถึงขั้นที่นักร้องสาวออกมาโพสต์ถ้อยคำหยาบคายพร้อมเนื้อหาในทำนองเหยียดชาติพันธุ์อีกด้วยนะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะจึงทำให้ทีมงานเทศกาลดนตรีฮิปฮอประดับโลกอย่าง Born and Bred Festival สั่งถอดชื่อของ AzealiaBanks ทันที ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะเหล่าบรรดาศิลปินและดีเจชื่อดังที่ต้องร่วมเวที Born and Bred Festival เนี่ยต่างออกมาทวิตข้อความต่อต้าน AzealiaBanks และก็ยืนยันว่าจะไม่มีการขึ้นเวทีร่วมกับเธอเป็นอย่างแน่นอน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ และวีรกรรมสร้างชื่อของเธอนั้นนะคะก็คือการด่าลิซ่าจนมีตัวตนขึ้นมาเลยในทันทีค่ะ ก็ด่าแล้วเนี่ยได้แสงรัวๆนะคะ AzealiaBanks ค่ะเขาทวิตข้อความออกอาการไม่ปลื้มในโชว์ของลิซ่าที่งาน Coachella ที่ผ่านมานะคะ โดยเธอเนี่ยทวิตข้อความว่าไสหัวนางนี่ออกไป นอกจากนี้ค่ะเธอยังไม่ปลื้มงานเทศกาลดนตรีดังกล่าวที่ต้องจ่ายเงินกว่า เจ็ดร้อย เหรียญเพื่อไปยืนเกาะอยู่หลังแผงกั้นในทะเลทรายต้องจ้องไปที่หน้าจอและกินอาหารทอดจากแผงขายอาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัย โดยเธอนะคะบอกว่าฟังดูไม่เหมือนสิ่งที่ฉันอยากสัมผัสในฐานะนักดนตรีเลยพวกเขาอาจจะใช้เทคโนโลยีทั้งหมดตอนนี้ก็ได้เพราะส่วนหนึ่งของประสบการณ์สำหรับงานเทศกาลดนตรีนั้นตายไปแล้วอย่างแน่นอนเด็กๆพวกนั้นคอแทบหักเพื่อแหงนดูหน้าจอไหนจะมีผู้คนเข้าร่วมงานมากเกินไปอีก นอกจากนี้นะคะเธอยังได้ทวิตข้อความวิพากษ์วิจารณ์อุตสาหกรรมเคป๊อปรวมถึงลิซ่าอีกครั้งหลังจากที่เธอเนี่ยแสดงความไม่ปลื้มกับโชว์ของลิซ่าที่งาน Coachella ค่ะ โดยเธอเนี่ยเผยว่าอุตสาหกรรมเคป๊อปเป็นวัฒนธรรมที่น่าขยะแขยงทั้งการศัลยกรรมพลาสติกและการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของไอดอลเพื่อให้ดูเหมือนคนตะวันตกนอกจากนี้ยังมีประวัติศาสตร์การเป็นทาสในเกาหลีที่ยาวนานจนถึงปัจจุบัน โดยเธอสงสัยว่าไอดอลบางคนเนี่ยอาจมีบรรพบุรุษที่เป็นทาสอีกทั้งถูกฝึกฝนให้เลียนแบบวัฒนธรรมและลักษณะของแอฟริกันอเมริกันซึ่งเธอมองว่ามันไม่จริงใจไม่มีความเป็นธรรมชาติหนำซ้ำมันยิ่งแย่เมื่อรัฐบาลเกาหลีใต้ก็สนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ โดยเธอเนี่ยก็เสนอว่าควรยุติอุตสาหกรรมนี้และควรลบออกไปจากอินเทอร์เน็ตเพราะเธอมองว่ามันเป็นการค้าที่ใช้ประโยชน์จากมนุษย์ ลิซ่าผู้หญิงเกาหลีคนนี้ได้รับการศัลยกรรมเพื่อให้ดูเหมือนผู้หญิงผิวขาวผมสีน้ำตาล แต่ที่จริงจะถูกฝึกให้เหมือนสุนัขในการประกวดสุนัขพันธุ์พูริน่าเพื่อแสดงและเลียนแบบบุคลิกของผู้หญิงผิวดำในอเมริกา เหมือนกับว่าเคป๊อปเป็นการแสดงตลกแบบหนึ่ง มันเป็นวัฒนธรรมที่น่าเศร้าและน่าขยะแขยงมาก และเป็นการส่งออกแบบ pick me จากเกาหลีใต้ไปยังทั่วโลก จากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาย้ำว่าลิซ่าเป็นคนไทยไม่ใช่เกาหลี ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบว่าก็ไม่ต่างกันเลยจ้า มันแปลกที่รัฐเกาหลีใต้ยังคงสนับสนุนการส่งออกดนตรีเคป๊อปที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์และวัฒนธรรมแบบเอเชีย เพื่อเอาใจแฟนตะวันตก และการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมนี้เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจและบูดเวอร์ เคป๊อปเนี่ยสุดจะแย่จริงๆ แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะ ข่าวคราวเธอจะดูเงียบหายไป สองสาม ปีค่ะ หายไปใช่ไหมล่ะคะ ไม่ค่อยปากแจ๋วเลย นั่นก็เพราะว่า AzealiaBanks เนี่ยล็อกบัญชี X ของเขาไปแล้ว หลังจากมีประเด็นร้อนถาโถมมาเป็นสัปดาห์ เฮ้อ คนสวยทำแบบนี้ เราก็เลยไม่มีอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยหายคิดถึงกันเลยล่ะค่ะ ทำเอาแฟนคลับนะคะถามหาว่ารถทัวร์บ้านไหนไปลงทำไมรอบนี้ถึงหนี ปกติไม่เคยหนี ใครพิมพ์อะไรเนี่ยต้องสวนตลอด ทำไมสู่คิดง่ายจัง อ่ะก็ให้เวลาเขาหน่อยจ้า บางทีเนี่ยเขาอาจจะอยากอยู่กับตัวเองสักพัก ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย อ่ะข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี หายไปไหนทุกคนคิดถึงกลับมาหน่อยจ้า พวกเราอยากทำข่าวจ้า